ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมทรงยศ รามสูตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะไม่ใช้เวลามากนะครับจะได้ประหยัดเวลาของฝ่ายท่านอาจารย์ชัยเกษมนะครับ ในหมวดของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็อยากจะ หารือท่านประธานอันดับแรกคือสถานะภายหลังการเลือกตั้งก่อนว่าที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ของฝั่งรัฐบาลคือที่สนับสนุนรัฐบาล ซึ่งจากสื่อหน้าสื่อนะครับถ้าภายหลังการเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยแพ้ ผมขอไปนั่งฝั่งโน้นนะครับเป็นฝ่ายค้านแท้เพราะปัจจุบันเนี่ยบ้านเมืองเรามันมีสองฝ่ายสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับเวลาพระประธานจัดที่นั่งต้องฝากพิจารณาคือกลุ่มที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีสนับสนุนรัฐบาลและไม่รับตำแหน่งอันนี้คือฝ่ายรัฐบาล กลุ่มที่ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝ่ายค้านแท้คือ กลุ่มที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะครับและไม่มีตำแหน่งแล้วก็มีกลุ่มตรงกลางนะครับก็คือกลุ่มที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลแต่ไม่รับตำแหน่งผมอยากให้กลุ่มตรงนี้เนี่ยนั่งตรงกลางนะครับเพราะว่าเขาจะได้ปรึกษาหารือกับฝ่ายที่เขาอุ้มชูสนับสนุนได้หรือถ้าเขาอยากจะตรวจสอบเป็นฝ่ายค้านก็มาคุยกับฝั่งขวาฝ่ายค้านได้นะครับผมก็อยากให้ท่านประธานได้เริ่มวางแผนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะไปส่งผลอะไรนะครับไม่จะไปส่งผลต่อข้อบังคับนะครับซึ่งผมจะหารือท่านประธานในข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่สิบสองกับข้อที่สิบห้านะครับในเรื่องของคณะกรรมการประสานงานนะครับสภาร่วมของผู้แทนราษฎรที่ว่ามันจะต้องมีนะครับท่านประธานหรือรองที่รับมอบหมายแล้วก็ตัวแทนจากฝ่ายรัฐบาลห้าฝ่ายค้านห้าคราวนี้ในการวินิจฉัยว่าอันไหนเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ย มันต้องมีมาตรฐานนะครับเราจะคำนึงถึงว่า เป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีสส เป็นรัฐมนตรีอันนี้คือฝ่ายค้าน หรือว่าเราจะเอาเป็นพรรคการเมืองที่ยกมือสนับสนุนนะครับให้เขาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือรัฐบาลท่านประธานต้องวางบรรทัดฐานนะครับแต่ถ้าเราจะอิงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกนะครับในเรื่องของการตั้งผู้นำฝ่ายค้านอันนั้นคือพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดที่ไม่มีสสไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นประธานสภาหรือรองประธานสภาซึ่งถ้าเป็นเงื่อนไขอย่างนี้แต่ต้นนะครับในเรื่องแรกที่ข้อบังคับเนี่ยเขาต้องการให้ balance ระหว่างฝ่ายค้านและรัฐบาลพอๆกันเริ่มต้นนะครับผมเพื่อไทยและพรรคเพื่อเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายค้านในฝ่ายเป็นฝ่ายค้านส่วนน้อยในฝ่ายค้านก็ได้แค่นี้มันก็บิดเบี้ยวไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้จะฝากให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยนะครับเพราะจะจะมีมีการพิจารณาอีกหลายต่อหลายเรื่องเหมือนอย่างที่ท่านจาติรนได้กล่าวไว้ คราวนี้มากล่าวในส่วนของการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็มีการนำเสนออยู่สองท่าน จริงๆผมก็ชื่นชมทั้งสองท่านนะครับมีข้อดีทั้งคู่มีข้อเสียบ้างนะครับผมก็ต้องมาพิจารณาด้วยว่า คนไหนที่จะผมชื่นชมมากที่สุดเพราะผมมีสิทธิ์เลือกได้คนเดียวนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสนออาจารย์ชัยเกษมนะครับผมชื่นชมนะครับท่านเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการนะครับโดยเฉพาะนโยบายที่ท่านเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เองเลยว่า จะคืนอำนาจให้สู่ประชาชนนะครับด้วยการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งเพราะตอนที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยหลายฝ่ายอยากให้มีการเลือกตั้งโดยไวคืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนตัดสินใจเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ดำเนินการอย่างไรเนี่ยเราให้เกียรตินะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายของท่านอาจารย์ชัยเกษมนี่ตรงใจนะครับคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน อีกคนหนึ่งนะครับท่านอนุทินนะครับขอโทษที่เอ่ยนามจริงๆผมก็ชื่นชมท่านนะครับท่านเป็นนักดนตรีนักเปียโนนะครับเป่าแซกผมชอบเป็นแฟนคลับท่านอยู่นะครับชอบในนโยบายพูดแล้วทำของท่านนะครับเพราะดูจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องกัญชาก็ดีหรือนโยบายในเรื่องท่านเชื่อโดยบริสุทธิ์ว่าพี่น้องชาวเขากระโดงเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับตอนที่คุมกระทรวงคมนาคมรถไฟก็ไม่ดำเนินการพอตอนมาอยู่กระทรวงมหาดไทยที่ดินก็ไม่ดำเนินการนะครับเหมือนเช่นคดีหัวสวที่ท่านจตุรนต์เพิ่งกล่าวไปเมื่อกี้ผมก็เชื่อว่าท่านเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าสวเข้ามาตามคันลองแต่พี่น้องประชาชนจะเชื่อหรือไม่อันนี้จะต้องพิจารณากันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในการตัดสินใจยกมือสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกในการพิจารณาจริงๆผมเคยเสนอในพรรคผมว่าจริงๆเนี่ย ถ้าอยากให้มัน เลือกตั้งได้ไวเนี่ยเวลาเลือกตั้งเนี่ยรัฐธรรมนูญเขากำหนดว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ห้านะครับเขาบอกว่าเวลาเลือกนายกเนี่ยคราวที่แล้วสองครั้งแรกเนี่ยมันต้องมีสวมาเอี่ยวแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาคือสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งปรากฏว่าถ้าสมมติว่าไม่มีฝั่งใดที่ได้ถึงนะครับมีฝ่ายหนึ่งงดออกเสียงเนี่ยแค่นี้นายกก็ไม่ถึงไม่สามารถตั้งได้มันก็เป็นเหตุอันหนึ่งนะครับที่รักษาการนายกจะนำไปหยิบยื่นเพื่อขอกฤษฎีกายุบสภาได้แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็สามารถเลือกนายกท่านอาจารย์ชัยเกษมเรายุบสภาได้ทันทีนะครับแล้วก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนแต่คราวนี้ประเด็นที่ว่าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆผมเคยเสนอในพรรคว่าจริงๆรัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับเราสามารถยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะครับแล้วเวลารัฐบาลรักษาการเนี่ยทำได้ไวกว่าสี่เดือนหกเดือนที่จะรอรัฐบาลมาแถลงนโยบายอีกนะครับซึ่งถ้าเป็นประเด็นตามนี้เนี่ยนะครับเราจะแก้รัฐธรรมนูญได้ไวยิ่งขึ้นแล้วถ้าพรรคไหนทำท่าจะบิดเบี้ยวเหมือนในอดีตที่เคยมีประวัติมาผมเชื่อว่าเราสามารถยุบสภาได้ทันทีนะครับอันนี้คือเจตนาว่าคุณต้องการยุบสภาหรือไม่แค่ไหนเพียงไรนะครับตอนนี้วิปทำสัญญาแล้วก็ฝากให้พิจารณานะครับว่าเราจะเลือกใครแต่ก็ฝากพรรคการเมืองนะครับถ้าคุณสนับสนุนใคร คุณต้องร่วมรับผิดชอบ ไม่ใช่ความชอบคุณเอาแต่ผิดคุณไม่รับผิดชอบเหมือนอย่างเมื่อวานนะครับกรรมาธิการที่เขามารายงานเรื่องงบประมาณนะครับมีข้อเสนอหลายเรื่องที่ดี แต่คุณไม่ยอมไปอยู่ในรัฐบาล ไม่ยอมส่งคนคนไปดูเนี่ยแล้วคุณมานั่งดูข้างนอกเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนสมาชิกพิจารณา แต่ผมสนับสนุนท่านอาจารย์ชัยเกษมครับขอบคุณครับ